สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ได้ยินเสียงเจ้าแววแววหวานหวานมากอะเสียงยาวันได้จ้ะพี่น้องจ้านำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางคลิปนี้เป็นของแอดมิสเตอร์บอลค่ะพี่น้องค่ะ มิสเตอร์บอลงวดประจำวันที่1เดือน10ปี65นะคะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สำหรับมิสเตอร์บอลนี่เพิ่นเข้ามาติดต่อกัน5-6งวดแล้วเด้อจ้ะแต่ว่างวดที่แล้วนี่หลุดเนาะค่ะ ถ้าบ่เข้า3ตัวก็เข้า2ตัวเด้อจ้ะงวดที่แล้วนี่หลุดงวดนี้เอามาฝากอีกค่ะพี่น้องค่ะ628 28 2 68แล้วก็68 258แล้วก็58 51 581แล้วก็81ล่างให้92 93 94เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้า เลขเด็ดๆเลขแม่นๆก็มาแบ่งปัน คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อจ้า ก็บ่ลืมขอบคุณเจ้าของข้อ ต่อไปเป็นของ อีกท่านหนึ่งคือ@KE หรือเก้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นชุดล่างนะคะล่าง แบบตรงๆเลยงวดที่แล้วนี่ก็เข้าตรงๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นสิมีชุดตัดนำเดี๋ยวสิเอาชุดตัดให้เบิ่งลงให้เบิ่งอีกทีค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นชุดเต็ม96 97 98 99 06 07 08แล้วก็09 16 17 18แล้วก็19เด้อจ้ะพี่น้องจ้า @KE หรือซื้อเพิ่นซื้อเก้เนาะค่ะ เก้เด้อค่ะบ่แม่นเก๋ อ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อเจ้าของข้อมูล ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะ แอดเก้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ของเพิ่นนี่ก็เข้าดีเข้าดูเข้าบ่อยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เน้นล่างนำค่ะพี่น้องค่ะซื้อแบบตรงๆเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาเบิ่งให้3แบบ3แอดเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขอบคุณเพิ่นดูค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นของ แอดหน้าแล้วก็ของแอด3แอดค่ะพี่น้องค่ะแอดระเดน อีกแอดท่านหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ตัดเพิ่นสิตัดชุดเด่นชนกันให้ สิเหลืออยู่6หางนะคะงวดที่แล้วนี่ก็จับชนกัน3แอดนี่ แล้วก็มา จับเอาตัวที่มันชนกันเด่นที่ชนกันค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ที่ชนกันก็คือ96 69 68 58 48 38แล้วก็28 69นี่ก็ชนกับแอดKE เมื่อกี้นี่นะคะพี่น้องค่ะ6996เนาะจ้ะเนาะ ฝากเป็น แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกคลิปหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนค่ะ